สวัสดีครับมาพบกับ Ranger Conqueror นะครับ คลิปนี้นะฮะเราอยู่ที่ ID ของเพื่อนผมนั่นเองนะฮะผมได้แฮ็ก ID เพื่อนมาเล่นนะฮะจังหวะนี้ผมได้แฮ็ก ID เพื่อนผมมาเล่นนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวบราวไก่ทองนะฮะบราวไก่ทองนะฮะ โอเคนะฮะก็ วันนี้นะฮะเราจะได้ รีวิวแค่เวล 140Hyper นะฮะเพราะว่านี่อะครับ <laughs> เพราะว่าเพื่อนผมมันปั้นพีเชอร์ไปแล้วเนาะโอเคมา ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะมา ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้เพื่อนก่อนนะฮะ นี่อยู่ก๊อบบินสเลตัว ก๊อบบินสเลตู นี่306อันนี้ออกมา ฮึบ ออกมาก่อนน้องเราต้องรีวิว วันนี้เราจะมารีวิวกันแบบไม่มีเกียร์โจมตีสกิลโดนแน่นอนด้วยนะฮะ โอเคมาก็ เราไม่รู้ว่าสกิลมันจะแม่นแค่ไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปลองกับ ID หลักด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับตัวบาวไกทองนะฮะน่าจะลองกับตัวที่ชื่อว่า นาฬิกาปู่นั่นเองนะฮะตอนนี้เราจะเริ่มที่เอา นี่ใส่อะไรโจมตีกายแม่นยำทักษะระยะโจมตี ถอด โอเคเราได้ทำการปรับเปลี่ยนเกียร์กันเล็กน้อยนะฮะวันนี้เราจะใส่เกียร์กันประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะเป็นปืนลีโอนาร์ดรองเท้าแล้วก็กระเป๋านะฮะส่วนเซตเกียร์เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปเลยเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะค่อยไปดูกันเองนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะใส่เกียร์ประมาณนี้มารีวิวนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็ต้องไป ทดสอบกันในด่านปกติก่อนนั่นเองนะฮะเราจะทดสอบกันที่ด่าน396ฮะ3เราจะฟาร์มกันที่ด่าน396เนาะ ไหนเอ่ยด่านนี้ เราจะเริ่มฟาร์มกันที่ด่านนี้นะฮะ โดยผมจะใช้ อะไรอ่ะ ใช้ทีมไหนดีอ่ะ ใช้เป็นทีม 3แล้วกันเนาะผมจะใช้เป็นทีม3ในการ ทดสอบเนาะก็เดี๋ยว ผมจะ เอาไอ อะไรวะ บาวไกทองเนี่ยแล้วก็ไปตี ID หลักเนาะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเตรียมทีมที่ ID หลักสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมลองกันที่ด่าน396ก่อนนะฮะ ก็ข้อมูลเบื้องต้นนี้ทุกคนน่าจะดูช่อง TK Ranger กันมาแล้วเนาะก็ไปดูกันที่ช่องนั้นเลยนะ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของตัวบาวไกทองครับผมก็ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าข้อมูลเบื้องต้นมันมีอะไรมากแต่ว่า ก็นะนั่นแหละฮะทุกคนก็ไปดูช่อง TK Ranger กันเอาเองเนาะก็จังหวะนี้นะครับบราวไกรทองนี่ยืนไกลเป็นหนอนแสงเลยนะฮะ มันยืนไกลเป็นหนอนแสงเลยนะฮะเดี๋ยวผมค่อยรีวิวหนอนแสงอีกรอบที่ ID หลักเนาะตอนนี้เรารีวิวบราวไกรทองก่อน นะฮะมีอาดัมมาต่อยด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งทีมป้องกันที่ ID หลักสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค เฮ้ยไม่ดีมันต้อง นี่ตัวนี้โอเค โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ ไปลอง ทดสอบกับเรนเจอร์ตัวยืนไกลอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะตัวที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นั่นก็คือหนอนแสงนั่นเองนะฮะโอเคมา ซึ่ง เพื่อการเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปตอนที่เราจะเริ่มสู้กันเลยเนาะ โอเคนะฮะเราจะมาเริ่มทดสอบบราวไกรทองกันเลยนะฮะตัวแรกจะเป็นหนอนแสง ID หลักผมจะเป็น 240 Hyper Max นะฮะ ID หลักผมจะเป็น 240 Hyper Max นะฮะสำหรับหนอนแสงเนาะส่วนบราวไกรทองของเพื่อน มันแค่ 120 นะฮะทั้งคู่ยืนไกลกันนะฮะเป็น ไอบราวไกรทองอ่ะที่ยืนไกลกว่า ไอบราวไกรทองอ่ะจะยืนไกลกว่าหนอนแสงนิดหน่อยแต่ แค่ว่า หนอนแสงมันไม่มี damage skill เนาะมันมีแต่ damage cri หนักๆเลยนะฮะส่วนตัวบราวไกรทองเนี่ยจะมี damage skill นะฮะแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะ หนอนแสงมัน ที่มันใช้ไม่ค่อยดีในช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ข้ามสามเหมือนแต่ก่อนนะฮะเพราะว่ามันจะฉีดเฉพาะฝ่ายหน้าอย่างเดียวเนาะสำหรับหนอนแสงเนาะ ก็เห็นได้ชัดว่าถ้าหนอนแสงใบก็ยังติดดีอยู่นั่นเองนะฮะเมื่อกี้ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันตัวต่อไปเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปที่ตัวต่อไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะเรามาลองกันที่ตัวต่อไปเลยนะฮะตัวต่อไปก็มีชื่อว่า นาฬิกาปู่นั่นเองนะฮะเป็นตัวที่ buff วิ่งติดเจ็ตมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้เขากด auto คูณ2เลยดีกว่าเนาะโอเคก็ดู damage skill ใส่ปู่ก็หาอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่านี่ผมเอา Goblin Slayer มายืนยื้อนิดนึงนะฮะเพราะว่าใน PVP จริงยังไงซะตัวชนมันก็แทบจะไม่มีทางถึงตัวไอ้บราวไกรทองได้ใช่ ก็มันจะทำให้รู้ว่าแบบไอตัวนี้มันดีสำหรับการแบบยังไงดีนะการละลายแท้งกว่าหนอนแสงหรือเปล่าก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่าหนอนแสงมัน ยังทำ9ดาวไม่ได้ในตอนนี้เรายังเลยไม่รู้ skill มัน ในตอนนี้เดี๋ยวผมลองทดสอบอีกตัวแล้วก็ PVP จริงกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะฮะสำหรับตอนนี้นาฬิกาปู่ก็ยืนไม่ไหวนะฮะเพราะว่า damage แสงเจอ <laughs> ไม่ใช่ ผมจะพูดว่าไอตัวไกรทองเนี่ยเป็นตัว damage แสง ซึ่งตัวนาฬิกาปู่มันเป็นตัวธาตุมืด เท่ากับว่า damage มันจะ3เท่าใส่กันนะฮะทั้ง2ตัว แต่ว่าพอมี Goblin Slayer ยืนขวางทำให้แบบไอนาฬิกาปู่ไม่สามารถเดินเข้าระยะได้นะฮะทำให้แบบ ไอตัวบาวไกรทองเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้ฟรีนะฮะ หมายถึงแบบยืนฟรีจากแนวหลังได้นะฮะโอเคตัวสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบกับเอเรนนะฮะเอเรนเจเกอร์ของเรานั่นเองนะฮะ นี่ผมเอา Goblin Slayer มาไม่รู้ว่าเอเรนมันจะทิ้งบ้านไหมเนาะเค จังหวะนี้นะฮะ เอเรนมาแล้วนะฮะเอเลนมาแล้วเอเลนมี buff หน้าป้อมนะฮะทำให้แบบ เดินช้านิดนึงแล้วก็เอเลนไม่มี buff วิ่งนะฮะ วันนี้เอเลนจะสามารถกินระยะเราได้เพราะเนื่องจากว่ามันมี skill กระโดดข้ามนะฮะ นี่ไงฮะ เอเลนเขากระโดดข้ามมาแล้วนะเราพัดก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเคแล้วก็ ให้เอเลนผมมันกันน้ำแข็งด้วยนะเอ้าบราวไกทองได้หายไปไหนกันหมดเลยก็เอเลนนะฮะมีความสามารถหยุด5วินาทีซึ่งค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรเลยฮะใน meta ยุคนี้และก็ในช่วงนี้ด้วยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะสำหรับเอเลนเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลอง PVP จริงกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าสำหรับบาวไกรทองเนี่ยก็ผมถือว่า ใช้ได้นะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวผมให้คะแนนมันท้ายคลิปเลยกันเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปที่ PVP จริงกันเลยดีกว่านะฮะไปกันครับผม โอเคนะฮะมาต่อกันที่ PVP เลยนะฮะเมื่อกี้เราได้ทำการทดสอบกับหนอนแสงแล้วก็มีอะไรเนาะ หนอนแสงมีนาฬิกาปู่แล้วก็มีไอ เอเลนนะซึ่งการเจอหนอนแสงยังไงซะ skill หนอนแสงมันก็ติดอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วถ้ามันไม่โดนดันระยะมาก็ทำให้แบบบราวไกรทองตัวนี้ไม่สามารถโดนใบได้นะฮะ ก็ถ้าสมมติเกมมันปรับเป็นข้ามสามเหมือนเดิมนี่ก็ ไม่แน่นะฮะสำหรับบราวไกรทองเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะรีหาทีมที่คิดว่าตึงที่สุดเลยละกันเนาะ ผมจะรีหาทีมที่คิดว่าตึงที่สุดเลยละกัน ก็ใช้ใน PVP จริงผมว่าถือว่าเล่นได้เลยแหละฮะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันทีมนี้หน่อยนะฮะเป็นทีม U38 นะฮะมี แม่มดด้วยนะฮะผมจะใช้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวกันบินเข้าทีมสักครู่หนึ่งนะฮะ ซึ่งแม่มดเนี่ยผมจะใช้ไอตัวนี้ในการกันนะฮะ ซึ่งเกียร์ค่อนข้างที่จะกากกันเลยทีเดียว แต่ก็ อันนี้ก็หลีกล่างๆเลยเนาะ ผมก็สามารถปล่อยมันได้เลยเนาะ ไม่รู้ว่าคิดว่ามันจะ โหดขนาดนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะปล่อยไปเลยเนาะ โอเค สำหรับทีมแรกนะฮะก็ ถือว่า น่าจะไม่ได้เล่นแหละฮะ เลยมาอยู่แรงประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งสำหรับบาวไกรทองเนี่ยดูบาวไกรทองยิงไกลๆเลยนะ ตอนนี้คือ เป็นบาวไกรทองกับอาม่าเนาะ เพราะว่า มันเป็นยืนแสงเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ พูดอะไรของผมเนี่ย ก็คือมันเป็นบาวไกรทองยืนไกลแบบตีอาม่าอยู่เนาะ ยืนไกล เนี่ยเห็นไม่เห็นอะ ไม่เห็นอะ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ทีมตรงข้ามเขาเป็นแบบตัวยืนแสงไงทำให้แบบบราวไกรทองค่อนข้างที่จะแบบ damage ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะว่าแสงเจอแสง damage มันจะ1คูณ1หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแสงเจอมืด damage มันจะคูณ3ใส่กันเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ทีมต่อไปเลยดีกว่านะฮะ เราจะเลยหาแบบตัวยืนธาตุมืดมาเลยเนาะ ตัวยืนธาตุมืดมีสักกี่ตัวในเกม ก็มีตัวแรกแล้วก็คือนาฬิกาปู่เมื่อกี้เจอเลยนะ เจอเลย เจอเลยมาเดี๋ยวเราลองตีดูนะฮะสำหรับ ทีมนี้นะฮะ มีตัวยืนมืดอย่างนาฬิกาปู่เนาะ ก็อันนี้เราเล่นกันเป็นทีมนะฮะ ก็ รอดูไอ อะไรนะ บาวไกรทองที่นาฬิกาปู่ นาฬิกาปู่อยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่ เอ้ย ทำไมมัน <laughs> ดันระยะมาแล้ว นี่นาฬิกาปู่อยู่นี่แล้วไหนๆก็นี่ skill นะฮะ นาฬิกาปู่ทีมนี้ค่อนข้างจะยืนนานเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น9ดาว 9 ดาวด้วยแหละฮะ เพราะส่วนหนึ่งก็ ID นี้มันยังแค่เวล 140 ร่าง hyper อยู่ไง ซึ่งการปล่อยตัวมันก็แบบค่อนข้างที่จะช้าแหละเนาะโอเค ก็ นี่นะฮะ สำหรับ ตัวบาวไกรทองนะฮะ ก็คือ จันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าสมมุติแบบเจอพวกตัวยืนธาตุมืดแบบดีๆโหดๆ ก็คิดว่ามันน่าจะละลายได้อยู่แหละเนาะสำหรับบาวไกรทองเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรา PVP กันอีกทีมนึงแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะไปสรุปท้ายคลิปกัน โดยการให้คะแนนของผมแล้วก็การใส่เกียร์เบื้องต้นเนาะ โอเค เราจะตีเป็นทีมนี้เลยแหละ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาก่อน ขอรีก่อน ขอรีก่อน เอเลน โอเคนะฮะ เราจะตีเป็นทีมไหนดีอะ ว่าเราอยู่ลีกที่มันค่อนข้างที่จะต่ำเกินไปเนาะทำให้แบบเราเจอทีมที่ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนี่ไงทีมนี้มีมูนเบสบอลเวลใกล้ๆกันเลยเนาะเวล165ถ้าเทียบกับเวล140แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะ มันต้องเวล240ถึงจะแบบเห็นได้ชัดเลยอะ่ะ ก็เมื่อกี้ไงที่ผมเอาไอ้ หนอนแสงมาเจอกับไอ้ บราวไกรทองอ่ะหนอนแสงผมมันเวล204ไงแบบเลยหนอนแสงมันเลยปล่อยตัวไวกว่านะ ก็สำหรับการปั้นแม็กนี่ถือว่าสำคัญนะฮะ เพราะว่าแบบมันปล่อยตัวเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย สมมุติไอตัว ไกรทองเนี่ยมันปล่อยตัว 11 วิใช่ไหม ปล่อยตัว 11 วิแต่หนอนแสงปล่อยตัวเป็นร่าง hyper max ก็คือ 5.5 วิ เท่ากับว่าถ้าสมมุติเราจะปล่อยไกรทอง 1 ตัวหนอนแสงเขาออกมาแล้ว 2 ตัวเนาะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปเลยเนาะสำหรับการ รีวิวตัวบาวไกรทองนะฮะ ไปครับผม
อ๋อสำหรับอันนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการใช้งานจริงนะครับ สำหรับการใส่เกียร์นะฮะผมจะเลือกแบ่งเป็น2เซตนะฮะเซตแรกก็จะเป็นเซตสำหรับคนที่มีคริสต์มาสนะฮะก็จะใส่ประมาณนั้นเลยนะฮะส่วนต่อไปที่เซตที่2นะฮะก็เป็นเซตของเกียร์ฟรีที่สามารถหาได้ง่ายในด่านเลยนะฮะก็เป็นปืนเพเนตสไนเปอร์ก็ธนูนะฮะก็สามารถสลับเปลี่ยนกันได้นะฮะส่วนช่องกลางก็ใส่รองเท้าเพื่อลดแร่นะฮะส่วนช่องสุดท้ายใส่กระเป๋าเพื่อเอาการอัตราการออก skill นะฮะสำหรับลีกล่างๆเขาใส่อัตราการออก skill เพื่อการใส่ skill แบบตูมตามตูมตามเนาะโอเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ